สวัสดีนะคะทุกท่านสำหรับทุกท่านที่เลือกอันนี้จะเป็นไพ่กองที่สองนะหรือว่าคนที่เลือกแคมเปอร์อันนี้นะจะเป็นในลักษณะของต้นการบูรนะคะก็ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่งอะค่ะที่เหมือนกับโอเคอาจจะเป็นทางศาสนาพราหมณ์อะค่ะเขาจะนำเหมือนกับ เอ่ออันนี้ค่ะเป็นในลักษณะของน่าจะเป็นกิ่งหรือใบนะเอาไปเหมือนกับเอ่อเผาไฟอะค่ะแล้วก็ให้ในลักษณะของควันเนี่ยของการบูรล่องลอยไปอะค่ะเพื่อเป็นการเหมือนกับทำพิธีอะทุกท่านในการเหมือนกับกราบกรานนะคะต่อพระองค์พระศิวะนะทุกท่านอันเนี้ยในตามธรรมเนียมของอินเดียหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ขึ้นมาในไพ่วันนี้นะอันดับแรกอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันที่ไพ่ยิปซีก่อนค่ะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้าง คุณได้ไพ่ Nine of Swords แล้วก็ Nine of Wands เป็น เก้าเก้า ขึ้นมาเลยนะแล้วก็ได้ไพ่ The Star ค่ะ แล้วก็ในตัวสำรับอันนี้ยานโลกนะคุณได้ไพ่ยี่สิบภาพลวงตาไพ่หมายเลขแปดสิบสามค่ะเติมไฟแล้วก็ไพ่หมายเลขแปดค่ะภายใน แล้วก็ในตัวไพ่เทวานุภริตคุณได้ไพ่ มนุษย์มนุษยภูมิแล้วก็ไพ่พระพุทธเทวานะคะทุกท่านแล้วก็ไพ่มาตานะคะ แล้วก็ในตัวสำรับอันนี้จะเป็น Season of the Witch คุณได้ไพ่ Root เบอร์สามสิบสี่นะคะ May you never tear the living ritual uh, that is magic merged within the roots of you your being the soil of your soul โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคือต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นก่อนหน้านี้หรือว่าปัจจุบันนะคุณนะคะอาจจะอยู่ในลักษณะของความเครียดอะอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะหรือว่าตัวคุณนะอาจจะเหมือนกับพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมาค่ะสักระยะหนึ่งแล้วเนาะคือมันอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของการงานก็ได้ค่ะทุกท่านคือคือไพ่เก้าเนี้ยค่ะอีกอีกไม้อีกไม้เท้าเดียวหรือว่าอีกหนึ่งดาบอะค่ะคุณก็จะจบจากเรื่องราวตรงนั้นแล้วอะค่ะ แต่ว่าไอ้คำว่าไพ่เก้าเก้าเนี่ยที่ขึ้นมาค่ะความหมายก็คือว่าในลักษณะของความเครียดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างอะมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณนะคะกำลังเจออยู่อะค่ะในในสถานการณ์ปัจจุบันเนาะแล้วคุณนะอาจจะโอเคอาจจะคิดมาตลอดอะทุกท่านที่จะเอาตัวคุณเองอะค่ะ ออกมาสู่แบบว่าอิสรภาพหรือว่าออกมาสู่เนี่ยไพ่ The Star เนี่ยค่ะคือมองว่าตัวคุณนะคะถึงแม้ก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันอะคุณจะเจอในเรื่องราวอะไรใดๆก็ตามอะค่ะความหนักความเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรักการงานหรืออะไรก็ตามหรืออาจจะเป็น Toxic Energy ต่างๆอะค่ะที่อยู่รอบตัวคุณเนาะหรือว่าคนที่ไพ่เลือกได้ไพ่กองนี้ค่ะในบางรายนะอาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาตัวคุณนะคะอาจจะมีความกังวลบางอย่างอะค่ะในเรื่องของของโควิด สิบเก้า อันนี้ค่ะที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ คือตัวคุณนะคะอาจจะโอเคอาจจะไม่ได้ห่วงตัวคุณเองเอ่อเยอะแยะมากมายคือมองว่าตัวคุณนะอาจจะห่วงในในลักษณะของเหมือนกับ สมาชิกในครอบครัวของคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนในบางครั้งบางทีเนี่ยคือคุณได้ไพ่ Nine of Swords อะมันอาจจะทำให้ตัวคุณเครียดคิดมากเนาะแล้วในบางรายค่ะแม่หมอมองว่าตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นในลักษณะของการนอนไม่หลับหรือว่าอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะแล้วแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะแต่ว่าในบางรายนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคุณได้ไพ่ยี่สิบเนาะหมายเอ่อภาพลวงตานี้ขึ้นมาคือแม่หมอมองว่าในบางรายอะค่ะอาจจะเป็นก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะไปเหมือนกับได้รับฟังหรือว่าได้ยินข่าวอะในลักษณะที่โอเคฉันอาจจะไม่ได้ไปเสพหาข่าวนี้เองอะแต่อาจจะมีคนรอบข้างอะมาพูดข่าวลักษณะอย่างเงี้ยค่ะให้ให้คุณฟังอะจนอาจจะทำให้คุณเครียดคุณนอนไม่หลับหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นในไพ่กองนี้ค่ะสิ่งที่เหล่าบรรดารุกขเทวดาเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่เขาเห็นนะคะ คือตัวเขาอะเหมือนกับอยากที่จะมาสื่อสารนะคะหรือว่าอยากที่จะมาบอกคุณเนาะเพราะว่าดาวดาวพุธเนี่ยค่ะทุกท่านก็เป็นดาวแห่งการ communication หรือว่าการสื่อสารนะคะก็คือว่า ทุกๆพระองค์อะอยากที่จะมาบอกว่าเหมือนกับ คือคุณนะคะอาจจะเหมือนกับสามารถที่จะลดนะคะในลักษณะหรือว่าอารมณ์อะค่ะของความกังวลได้อะค่ะหากหากปัจจุบันนะอันนี้มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านนะคะคือในบางรายที่ตัวคุณกังวลในเรื่องของโควิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ตัวคุณนะคะเหมือนกับโอเคอาจจะเสพข่าวอะค่ะในเรื่องของโควิดให้น้อยลงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วคุณได้ไพ่รูทอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็คู่กับไพ่ The Star เนี่ย อีกอันหนึ่งอ่ะแล้วก็ไพ่ภายในอันนี้ด้วยไพ่เติมไฟด้วยอีก scenario หนึ่งอ่ะที่เห็นขึ้นมาอาจจะชัดเจนนะคะเหมือนกับปัจจุบันนะตัวคุณอาจจะอยากที่จะเหมือนกับอืมออกมาจากอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะแล้วก็ค้นหาตัวตนเนี่ยค้นหาเหมือนกับรากรากเหง้าจริงๆของตัวคุณนะว่าคุณเป็นคนยังไงคุณทำอะไรได้บ้างหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วแม่หมอมองอะค่ะว่าปัจจุบันน่ะถึงแม้ตัวคุณอะ จะอยู่ใน situation บางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะแย่บางรายอาจจะยังออกมาจากบางจุดบางสิ่งอะยังไม่ได้อะแต่เนื่องจากตัวคุณอะมีไพ่ The Star ขึ้นมาแม่หมอมองว่า ตัวคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความหวังอะค่ะความสดใสอะค่ะอยู่ในตัวคุณเสมอไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรใดๆก็ตามที่คุณไม่สามารถที่จะหลบลี้ออกมาได้อะยังไงตัวคุณค่ะก็คิดว่าไอ้ situation หรือว่าสถานการณ์นั้นๆอะอะไรใดๆก็ตามอะมันจะแปรเปลี่ยนนะคะไปในไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนอะแล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้แม่หมอมองนะว่าปัจจุบันนะคุณอาจจะอยู่ใน stage อะค่ะของการมันมีโอกาสมากที่คุณอะอาจจะอยู่ใน stage ของการ transform ตัวตนของคุณนะคะเป็นคนคนใหม่อะที่มันรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิม แล้วในบางรายเนี่ยคุณได้ไพ่ Third Eye นี้ขึ้นมาด้วย Third Eye ของคุณนะคะอาจจะเปิดอยู่ในช่วงนี้ค่ะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคือแม่หมอมองอะมองเห็นถึงการเหมือนกับเปลี่ยนแปลงจากคุณคนเก่าอะค่ะที่โอเคเมื่อก่อนอาจจะเคยเครียดเคยทุกข์เคยท้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะเป็นคุณคนใหม่อะที่มันรู้สึกว่าโอ้โหมีความสดใสมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะเนี่ยคือ transform อะค่ะเอาร่างเก่าๆสิ่งเก่าๆเนี่ยที่มันไม่ดีมันไม่ตอบโจทย์ออกไปจากชีวิตหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคือสิ่งที่มองเห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่บรรดาเหล่ารุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางอะค่ะหรือว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนหรือว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกองที่คุณได้ไพ่ root ก็คือคำว่า root ในที่นี้ค่ะก็เป็นลักษณะของ เหมือนกับเป็นอาจจะเป็นในลักษณะของบรรพบุรุษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นในลักษณะของรากฐานของคุณนะคะที่คุณเกิดมาค่ะเป็น root ก็คือเป็นเหมือนกับอ่าเหมือนอย่างเช่นเป็นรากไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรากฐานต่างๆคุณเป็นคนยังไงเกิดมาจากครอบครัวยังไงหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขึ้นมาในไพ่แม่หมอมองอะค่ะว่าอาจจะเป็นลักษณะของผีบ้านผีเรือนที่เป็นบรรพบุรุษของคุณอยากที่จะบอกตัวคุณนะคะว่าเหมือนกับท่านนะคะเหมือนกับ โปรเทคคุณนะคะหรือว่าคอยดูแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณนะคะอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอะถ้าตัวคุณเจอในเรื่องราวของความทุกข์ความเครียดหรือว่าอะไรใดๆก็ตามตัวคุณนะคะอาจจะเหมือนกับ คือมองว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนไม่ได้มีการ surrender หรือว่าปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคือแม่หมอมองนะว่าไอในเรื่องราวของการปล่อยวางหรือว่าอย่าไปฝืนต่อสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอะค่ะคือเหมือนกับ มันก็เป็นสิ่งที่ที่ดีมากๆอะค่ะทุกท่านที่สามารถที่จะเหมือนกับช่วยให้เราอะค่ะอยู่ในยุคนี้ค่ะยุคที่ว่ามีแบบโหโรคภัยอะไรเยอะแยะมากมายได้เหมือนกันนะทุกท่านแล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณได้ camphor อันนี้ขึ้นมาเป็นต้นการบูรใช่ไหมแล้วแม่หมอมองว่าเหมือนกับต้นการบูรนะคะเป็นต้นไม้ที่โอเคพอเราสูดดมแล้วอะค่ะเหมือนกับการบูรอันนี้ที่เขามาทำเป็นยาดมอะคือมันทำให้รู้สึกสดชื่นรู้สึกว่าเป็นในลักษณะของการ healing การเหมือนกับพอได้ดมไปแล้วทำให้เรารู้สึกสดชื่นเรารู้สึกมีกำลังขึ้นหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในลักษณะวันนี้นะรุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผีบ้านผีเรือนนะคะอยากมาเหมือนกับ อาจจะเป็นในลักษณะของการ healing อ่ะเพราะว่าไพ่ The Star ที่ขึ้นมาค่ะก็สื่อไปในทางของการเหมือนกับ healing รักษาเยียวยาจิตใจเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะคือปัจจุบันนะถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่มันเศร้าหรือว่ามันขุ่นข้องหมองใจอะไรประการใดอ่ะคือคุณสามารถเหมือนกับ คือเวลาที่คุณอยู่คนเดียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเหมือนกับโอเคคุณอาจจะเหมือนกับคุยออกไปอะค่ะกับบรรดาเหล่า angel หรือว่าใครใดๆก็แล้วแต่ค่ะที่คุณ ที่คุณอยากที่จะพูดออกไปอะเหมือนถ้าเป็นในทางของฝรั่งอะค่ะเขาจะพูดว่าเหมือนกับ talk to your angel อะค่ะเพื่อให้ angel อะคอยที่จะ healing หรือว่ารักษาเยียวยาจิตใจเนาะหรือว่าถ้าคุณโอเคอาจจะไม่ได้กล้าพูดออกไปหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยคุณนะคะอาจจะ release เนาะในลักษณะของพลังงานลบๆพลังไม่พลังงานไม่ดีพลังงานแย่ๆเนาะผ่านทางการเขียนก็ได้ทุกท่าน อันเนี้ยค่ะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำได้เนาะที่ขึ้นมาในไพ่อะแล้วคุณได้ไพ่เติมไฟอันนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ คือที่แม่หมอเคยบอกอะว่าบางครั้งบางทีอะในในเรื่องอ่าที่เดี๋ยวนะเป็นคืน full moon นะคะเหมือนกับ คุณนะคะอาจจะเขียนในเรื่องราวลบๆ เรื่องราวแย่ๆที่คุณไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามที่คุณประสบพบเจออยู่หรือว่าผ่านพ้นมันมาแล้วอะเขียนมันออกไปค่ะ แล้วก็อาจจะเผาไฟอะเออในคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าต้องเป็น location หรือว่าสถานที่อะค่ะที่ตัวคุณนะคะสามารถสะดวกที่จะทำได้ด้วยเนาะ คือมันจะเป็นการทำให้เหมือนกับตัวคุณนะคะรู้สึกได้ปลดปล่อยพลังงานแย่ๆพลังงานลบๆบางสิ่งบางอย่างออกไปนะคะ ทุกท่านเพื่อที่จะให้มีแรงอะค่ะหรือว่ากำลังวังชาในการทำสิ่งอื่นสิ่งใหม่ๆได้ต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องราวของสมาชิกในครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณเป็นกังวลอยู่อ่ะอันนี้มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบางท่านนะก็คือคือคุณแบบว่าคือคุณอย่าไปกังวลเยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้นะหรือว่าอาจจะแบบว่าเสพข่าวลบๆอะค่ะให้มันน้อยลงหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะคือสิ่งที่ขึ้นมาในไพ่อะค่ะแล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้อะค่ะที่บ้านคุณมีในลักษณะของต้นไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นต้นไม้ลักษณะเก่าแก่ค่ะคือคือมองว่าต้นไม้ที่บ้านของคุณอะอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นโพรงอะไรเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเข้าไปเหมือนในรูปนี้ก็ได้นะอืมอันนี้ค่ะคืออาจอาจจะเป็นในลักษณะนั้นก็ได้ค่ะอาจจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ค่ะที่อยู่เหมือนกับถ้าบ้านคุณมีบ้านที่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่ต้นหนึ่งนะที่ที่ขึ้นมาในภาพอะค่ะอาจจะเป็นในลักษณะของรุกขเทวดาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะมีในลักษณะของคนน่ะเพราะว่าเนี่ยเหมือนต้นแคมเปอร์นี้เหมือนที่แม่หมอบอกไปอะเออมันอาจจะมีในลักษณะของคนเนี่ยที่ไปกราบไหว้บูชาก็ได้อะอืมคือสิ่งที่ขึ้นมาในไพ่เนาะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ค่ะแม่หมอจะมาเปิดสำรับ flower therapy เพิ่มเติมเนาะเพราะว่าคอนเซปต์ในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับรุกขเทวดาใช่ไหมคะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทุกท่านนะคะมีอะไรอยากที่จะสื่อหรือว่าบอกคุณเพิ่มเติมอีกบ้างเนาะนอกนอกจากสิ่งที่แม่หมอกล่าวไป โอเค คุณได้ไพ่ Stand by your commitment นะคะ เป็น Pink Lily ค่ะ You are strong enough to keep the promise that you have made. Don't uh, don't back out now. Your angels believe in you.
ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมาก แล้วก็เหมือนกับจะเคยขึ้นมาแล้วนะก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งทุกท่าน คือเหมือนกับว่าปัจจุบันนะคะโอเค ถ้าปัจจุบันหรือก่อนหน้านี้คุณได้มีการสัญญาไว้กับเหมือนเราเทวดานางฟ้าประจำตัวหรือว่าอะไรใด ๆ ก็ตามอะค่ะ อาจจะเหมือนกับโอเคสัญญาว่าฉันน่ะจะผ่านตรงจุดนี้ไปให้ได้นะ ฉันจะมีความเข้มแข็งขึ้น ฉันจะทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะไปขอพรนะให้คุณประสบความสำเร็จกับเรื่องราวใด ๆ บางสิ่งบางอย่าง อาจจะให้คุณหลุดพ้นออกมาจากวังวนที่ไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ เราเหมือนกับรุกขเทวดาเนี่ยเจ้าที่เจ้าทางของคุณหรือว่าผีบ้านผีเรือนนะอยากที่จะบอกคุณว่าให้คุณนะคะ set intention นะคะแล้วก็ทำสิ่งที่คุณเหมือนกับเคยได้เเขาเรียกอะไรนะกล่าววาจานั้นไว้อะค่ะ อืม แล้วก็เหมือนเพราะเพราะอะไร เพราะว่าเหล่า angel อะค่ะ มีความเชื่อว่าตัวคุณนะคะ มีความเข้มแข็งเพียงพอนะคะ ทุกท่านที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ ที่คุณได้เหมือนกับมีการเหมือนกับอาจจะกล่าววาจาไว้อะได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมือนกับวันนี้ที่ทุกๆท่านอยากที่จะบอกคุณนะคะ ก็คือว่าตัวคุณนะคะ เหมือนกับเราทุกๆท่านนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวคุณว่าคุณสามารถที่จะทำได้อะค่ะไปถึงฝั่งฝันบางสิ่งบางอย่างของคุณได้นะทุกท่านเป็นสิ่งที่บรรดารุกขเทวดาเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนหรือแม้กระทั่ง spirit guide หรือว่าเทวดาประจำตัวของคุณนะคะอยากที่จะบอกในวันนี้เนาะแล้วถ้าในบางครั้งบางทีคุณรู้สึกเหนื่อยล้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะแยะมากมายอะค่ะเนี่ยการได้เติมไฟบ้างอะค่ะหรือว่าการได้ไปทำบางสิ่งบางอย่างอะค่ะที่คุณชอบบ้างอะมันอาจจะทำให้ไอ้ situation นั้นนะคะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงอะไปในทิศทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะโอเค ยังไงวันนี้แม่หมอฝากรบกวนกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปของทางช่องค่ะ แล้วก็วันนี้แม่หมอขออวยพร ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เหมือนเช่นทุกคลิปค่ะ แล้วก็เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกท่าน คลิปนี้สวัสดีค่ะ